นี่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เข้มหลอกเรามาตลอดเลยเหรอ
เธอเองก็หลอกเราเหมือนกันแหละ ไหนบอกไม่เคยเที่ยว ไม่เคยปาร์ตี้เปย์ผู้ชายไง แล้วเนี่ยอะไรอ่ะ จัดปาร์ตี้ จ้างผู้ชายมา entertain ไหนบอกรักเข้มนักรักเข้มหนาไง จ้าเอ๋แมวน้อย
เข้มกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกเราเลยอ่ะ
มาถึงก็อ้อนเลยนะแมวน้อยของเขา
อุ้ยก็เขาคิดถึงตัวเองอ่ะก็ตัวเองไปต่างจังหวัดตั้งหลายวันอ่ะเขาอะนอนคนเดียวตั้งหลายคืนแล้วคิดถึงมากเลยรู้ไหม
รู้สิครับทำไมเข้มจะไม่รู้ล่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยงานเข้มรัดตัวมากเลยอ่ะ งานเยอะมาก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 เลยนะ เนี่ยอีกไม่กี่วันเข้มก็ต้องไปอีกแล้ว
อะไรนะอีกแล้วเหรอ
อุ้ยอย่างงอนสิ ดูนี่เข้มมีอะไรให้ด้วยนะ ของโปรดแมวน้อยทั้งนั้นเลยนะ
เข้มเนี่ยรู้ใจเราตลอดเลยนะน่ารักที่สุดเลยอะ
อืม งั้นเราไปแกะอาหารใส่จานกันนะ
เดี๋ยวก่อนสิเข้มเราว่าของคาวไว้ก่อนดีกว่าเราไปหาของหวานกันกินดีกว่าไหม
แมวน้อยเนี่ยรู้ใจเขาตลอดเลยนะ
นี่ไหนแกเล่ามาสิว่าทริปภูเก็ตของแกอะมันแซ่บเผ็ดหลอนขนาดไหนอะนางทิม
ฉันจะบอกให้นะหล่อน เผ็ดแซ่บ พริก100 เม็ดเลยแหละแก ฉันน่ะอยากให้แกไปด้วยจริงๆเลย บอกเลยว่า พลาดมาก
เฮ้ยฉันนะก็อยากจะไปนะแกแต่แฟนฉันนะสิเขาไม่ให้ไปอ่ะ
แหม ตั้งแต่มีแฟนเนี่ย เลิกเที่ยวเลิกปาร์ตี้ เลิกเปย์ผู้ชายนะหล่อนเนี่ย
นี่แกอย่าพูดดังไปสิเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเขาว่าไม่รู้นะว่าฉันน่ะชอบเที่ยวสายเปย์ผู้ชายน่ะ
อ้าว นี่แฟนแกอยู่บ้านเหรอ ไหนบอกว่าชอบออกไปสัมมนาต่างจังหวัดบ่อยๆอ่ะ เออ งั้นดีเลย วันนี้อ่ะฉันจะได้เห็นหน้าแฟนแกสักที
โอ้ยแกเขาหลับอยู่อ่ะแกอย่าไปกวนเขาเลย
อ้อเหรอ เออ ว่าแต่แฟนแกเนี่ย เป็นใครมาจากไหนหรอ หล่อไหม ฉันลืมไปแล้วอ่ะที่แกเคยเล่าให้ฟังอ่ะ
ก็หน้าตาก็พอได้อะแก ฉันก็ไปเจอเขาที่ฟิตเนสอะเมื่อหลายเดือนก่อน หลังจากนั้นฉันก็คุยกับเขามาเรื่อยๆ แต่แกอย่ามาสนใจเรื่องฉันนักเลย เรายังคุยเรื่องทริปภูเก็ตกันยังไม่จบเลยนะ ว่าแต่ว่าผู้ชายที่แกเช่ามันอะมันหล่อเด็ดเผ็ดแซ่บขนาดไหนฉันอยากเห็นนะ ขอดูได้ปะ
นี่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 น้อยๆหน่อยนะนางปูเป้ ให้เกียรติกันสักนิด อย่าเรียกว่าผู้ชายให้เช่า ให้เรียกว่า บุรุษ ผู้ entertain
แหมนางทีมก็แค่ผู้ชาย entertain นะแกจะมาห่วงอะไรฉันนักหนาเนี่ย ขอดูนิดดูหน่อยก็ไม่ได้
No way ไม่มีทางจ้ะ นี่ขนาดแฟนแก ฉันยังไม่ได้เห็นหน้าเลย ก็อย่าหวังว่าจะได้เห็นหน้าเด็กฉันเลย
เออก็ได้เดี๋ยวแกรอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปตามแฟนฉันมาให้เจอแกแล้วกัน
ช้าไปแล้วจ้ะ ฉันไม่สนแล้ว ไปดีกว่าชะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ข้างนอกฝนตกหนักมากเลยนะแกแกจะไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ฉันจะไปแล้ว แต่ถ้าแกอยากรู้นะ ว่าเด็กฉันอะมันเด็ดแค่ไหนอะ ก็ตามมาเจอเองสิ แต่หวังว่า แฟนแก คงจะอนุญาตนะ ไปละ บาย
แหมอีนางทีมกักจริงๆเลยนะ อันนี้ ลาเต้ของแก
นางปูเป้ วันนี้แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ปัญหาอะไรกันนะแก ฉันก็แค่อยากจะออกมานั่งคาเฟ่ถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างแค่นั้นแหละ
ขอความจริงจะหล่อน
ก็แฟนฉันน่ะสิแกไปทำงานต่างจังหวัดอีกแล้ว ฉันน่ะเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลยนะ มีแฟนก็เหมือนไม่มี หาเด็กมาเปย์ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยดีกว่า
ฉันว่าแล้ว พออยู่กับแฟนนะ ก็ลืมเพื่อน พอแฟนไม่อยู่อ่ะ ก็นึกขึ้นได้นะ ว่ามีเพื่อนกับเขาด้วย
แกก็อย่าแซวฉันเยอะเลย ฉันอายน่ะ ว่าแต่แกช่วงเนี้ยได้ไปปาร์ตี้บ้างหรือเปล่าอ่ะ
ก็นานๆทีอะแก ทำไมหรอ อย่าบอกนะ ว่ายังอยากจะเจอเด็กผู้ชาย entertain คนนั้นของฉันอีก
โอ้ยแกก็พูดไป ฉันก็ไม่ได้อยากจะเจอหรอก ฉันก็แค่อยากจะไปปาร์ตี้สังสรรค์น่ะพบปะเพื่อนๆแค่นั้นเองอ่ะ
นี่นางปูเป้ แกรู้ไหมว่าแกเป็นคนที่โกหกไม่เนียนเลยนะ
เออเออยอมรับก็ได้ ฉันก็แค่อยากจะเจอผู้ชายให้เช่าของแกน่ะว่ามันจะเด็ดอย่างที่แกพูดหรือเปล่า
ก็แค่เนี้ยอยากเจอก็บอกอยากเจอสิ เอางี้ไหม เดี๋ยวอีก2-3 วันน่ะฉันจะจัดปาร์ตี้ที่บ้าน แกก็มาสนุกกับฉันด้วย เดี๋ยวฉันจะเรียกผู้ชายให้เช่าคนนั้นมาด้วยปะ
เราทำไมต้องรอ2-3 วันด้วยอะแกจัดวันนี้เลยไม่ได้หรอ
โห นานๆน้องคนนี้เขาจะรับงานอะแก เขาต้องแอบแฟนมาทำรู้ป่ะเขาอาจจะนัดได้
อ้าวเหรออืมอย่างนั้นก็ได้งั้นรอ2-3 วันอย่างที่แกพูดก็ได้ฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าผู้ชายให้เช่าของแกเนี่ยมันจะเด็ดอย่างที่แกพูดจริงเปล่า
เตรียมตัวรอไว้เลยนะจ๊ะนางปูเป้ ไม่ใช่สิ ต้องเตรียมเงินรอไว้เลย
ฮัลโหลเข้ม
ว่าไงจ๊ะแมวน้อย มีอะไรเปล่าจ๊ะ
ตอนนี้เข้มอยู่ไหนหรอ
เข้มอยู่โรงแรมน่ะ ใกล้จะได้เวลาสัมมนาแล้ว
อ๋อแล้วเราเข้มจะกลับเมื่อไหร่ล่ะ
อืม อีกประมาณ2-3 วันน่ะ ทำไมหรอ
อีก2-3 วันแน่นะเข้ม
แน่ใจสิจ๊ะ มีอะไรปะเนี่ย แปลกๆนะเราอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกปูเป้ก็แค่คิดถึงเข้มเฉยๆน่ะ
จ้า เขาก็คิดถึงแมวน้อยของเขาเหมือนกัน งั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาไปสัมมนาก่อน
โอเคจ้าแค่นี้นะ
จ้ารักนะครับ
นางทีมโทรมานี่ ฮัลโหลทีม อะไรนะ เด็กแกว่างแล้วเหรอ ฮะ น้องเขาจะรับงานนี้เป็นงานสุดท้ายแล้วเหรอแก
ถ้าแกไม่สบายใจอ่ะก็ไม่เป็นไรอะนะ
เออโอเคโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วตามนั้นแหละแกเจอกันนะ
โอเคเพื่อน อ้าวนางบูเป้นั่งสิแก นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ
เวลาอะไรเหรอ
ก็เวลาที่แกจะได้เจอเด็กของฉันแล้วไง แกพร้อมยัง
พร้อมมาก
ที่รักขา มานี่สิ ครับ
เข้ม
ปูเป้
นี่เธอสองคนรู้จักกันเหรอ
นี่มันอะไรกันนะเข้มทำไมเข้มถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ
ใครโทรมาเหรอคะที่รัก
เพื่อนผมโทรมาเนี่ย
อ๋อเหรอ ช่วง2-3 วันเนี่ย เธอต้องกลับไปหาแฟนเธอหรือเปล่า พอดีฉันน่ะ มีงานใหญ่ให้เธอนะ เพื่อนฉันน่ะเขาอยากเจอเธอมากเลย เขาอยากรู้อะว่าเธอ มันเด็ดขนาดไหน อีกอย่างนะ เพื่อนฉันคนนี้ บอกเลยว่า เปย์หนักมาก
คือ
จะรับไม่รับเข้ม
ก็ได้ครับ แต่ ผมขอรับงานนี้ไว้เป็นงานสุดท้ายนะครับ
โอเค ตามนั้นค่ะ นี่สรุปว่าพวกเธอสองคนจะตอบฉันได้หรือยัง ว่ารู้จักกันได้ยังไง ฮะ
ก็เนี่ยมันแฟนฉัน
อะไรนะ เป็นไปไม่ได้อะนี่แฟนแกเหรอ เข้ม สรุปนี่เรื่องเป็นยังไงกัน เข้ม ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอสรุปนี่ เรื่องเป็นยังไง
มันก็อย่างที่เขาพูดแหละครับ
นี่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เข้มหลอกเรามาตลอดเลยเหรอ
เธอเองก็หลอกเราเหมือนกันแหละ ไหนบอกไม่เคยเที่ยว ไม่เคยปาร์ตี้เปย์ผู้ชายไง แล้วเนี่ยอะไรอ่ะ จัดปาร์ตี้ จ้างผู้ชายมา entertain ไหนบอกรักเข้มนักรักเข้มหนาไง
เข้มลองคิดดูนะ กับเรื่องที่เราโกหก และกับสิ่งที่เข้มกำลังทำอยู่อ่ะอันไหนเขาเรียกว่าหลอกลวงมากกว่ากันเหรอเข้ม ในเมื่อเราเลือกที่จะรักเข้มแล้วอ่ะ เราก็พร้อมที่จะเลิกทุกอย่างอ่ะ แต่เข้มอ่ะ กลับไม่สนใจความรู้สึกเราเลยสักนิดนะเข้ม
ปูเป้ เออ เข้มขอโทษ เข้มขอโทษนะปูเป้ ขอโทษที่ เข้มหลอกปูเป้มาตลอดอ่ะ เราผิดไปแล้ว
ในเมื่อความจริงมันเปิดเผยมาขนาดนี้แล้วอะเราว่าเรารับไม่ได้เข้ม เราเลิกกันเถอะ
ไม่ไม่ไม่นะปูเป้ เราอย่าเลิกกันเลยนะเข้มรักปูเป้นะ
ถ้าเข้มรักเราจริงอะเข้มคงไม่ต้องหลอกลวงเรามาถึงจนทุกวันนี้หรอก วันที่เรามารู้ความจริงด้วยตัวเองอะเข้ม เราขอตัวก่อนนะ
ไม่นะปูเป้ อย่าไปนะปูเป้เข้มรักปูเป้นะ
บอย
ปูเป้
นี่ไอ้เข้ม แกไม่ได้หลอกแค่ปูเป้ แต่แกหลอกฉันด้วย ถึงแม้นางปูเป้จะยอมอ่ะ ฉันไม่ยอมแกแน่ แกคงรู้ชะตากรรมนะไอ้เข้ม แกจะโดนอะไรบ้าง
อย่านะเจ๊อย่าทำอะไรผมเลยนะ ให้อภัยผมเลยเจ๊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 อย่าทำอะไรผมเลยนะผมขอโทษเจ๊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 